หนูน้ำขายขนมห่อสับปะรด ถุงละ20 บาท หนูเอาเงินไปซื้อข้าวกินกับย่าที่พิการ
กับย่า พิการ
ย่าพิการเหรอย่าเป็นอะไรพิการ
ค่ะ
ย่าเป็นอะไรพิการ
ย่าเป็นอะไรพิการ
พิการยังไงลูก
ย่าเป็นอะไรพิการ
แต่ขาไม่ดีค่ะเขาเป็นโปลิโอตั้งแต่
ขาไม่ดี
เขาเป็นโปลิโอตั้งแต่เกิดค่ะ
เป็นโปลิโอตั้งแต่เกิดเลย ย่าอายุเท่าไหร่แล้วครับ
70
70แล้ว แล้ววันนี้หนูขายได้กี่ตังค์แล้ว ไหน หนูน้ำขายได้200 บาท พอได้ซื้อข้าวให้ย่ากินไหม พอไหมพอไหม พอไหม พอไหม
มากับครอบครัวเลย ครอบครัวรออยู่บ้าน
ครอบครัวรออยู่บ้านครอบครัวมีอยู่กันกี่คน
ครอบครัวก็ช่วยกันขายของ
อ๋อไปช่วยกันขายของอยู่
แล้วก็
ทั้งหมดขายกันกี่คน
พอ เราก็แยกกันขายแล้วเราก็มาเจอกัน
ทั้งหมดกี่คน
ไม่ก็ใครขายหมดก่อนก็กลับไปดูหนังก่อน
ไม่ว่าหนูทั้งหมดมาออกมาขายกันกี่คน
หลายคนค่ะ
ทั้งหมดกี่คน
มาทั้งครอบครัวเลย
มาทั้งบ้านเลย โอ้ คือตะกร้าหนึ่งขายได้ประมาณ200 บาทแล้วออกมากันกี่คนนะ ออกมาทั้งหมดกี่คน
หลายคน
หลายคน ออกมาทั้งบ้านเลยพี่น้องกี่คน
เดียว
พี่น้องมีกี่คน อ่ะลุงช่วย1,000ลุงช่วย1,000ให้ยาด้วยบอกว่าลุงสุรินทร์เพจชุมพรฟ้าใหม่ช่วย 1,000 บาท โอเคไหม อ่ะรับ
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อลุงสุรินทร์ตามสบายรีสอร์ท จำได้ไหม
จำได้ไหมลูก
เร็ว
จำได้ไหม
ลุงสุรินทร์ตามสบายรีสอร์ท ช่วยย่า 1,000 บาทโอเคเปล่าปกติหนูน้ำจะไม่ค่อยรับเงินใครเพราะถ้าใครจะช่วยซื้อ200ก็ต้องเอาของไป
เขาพูดเก่งเขา hyper นะเนี่ย
ไหว้สวยๆ
เออ